สวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิว mod ใน Minecraft mod นี้คือ mod อ่อนโยนและผงสีดำคุณเห็นกองด้านหลังผมไหมเดี๋ยวผมจะพาไปดูของ กล่องนี้จะเป็นของพวกโหลดปืนใหญ่ นี่ก็จะมีปืนหลายประเภท นี่ก็เป็นของที่ต้องใช้ แล้วก็นี่ไปแป๊บนึงลืมของชิ้นหนึ่ง ขาดอันนี้ไปโทษทีอันนี้ไว้โหลดปืน โอเค ซึ่งปืนเราก็ต้องใช้ดินปืนกับ ลูกกระสุนแล้วก็ ไม้ มาปืนแรกเรา จะรีวิวมันจะมี musket โปรแกรม musket แบบอัปเกรด Breaker rifle blunderbuss เรารีวิวปืนธรรมดาก่อนดีกว่าไอ้พวกปืนอัปเกรดเรา อันนี้ไม่อันนี้ไม่อัปเกรดในไรเฟิล จะมีปืน pistol double barrel จะมี carbine ไอ้นี้ ไม่ไอ้นี่ยัง โอเค มีอุปกรณ์มา จะมีกระสุนสองแบบให้คุณเลือกระหว่าง musket ธรรมดากับ อะไรวะอันนี้เก็บไว้ก่อน musket ธรรมดากับ เป็นลูกบอลไรเฟิล อย่างแรกที่เราทำคือ เราดินปืน โหลดปืนก่อน อันนี้โหลดอันแรกอันที่สอง อันที่สาม โอเคเต็มละ ต่อไป ไม่อันนี้กระสุนไม่ได้ต้อง ใส่ละ อันนี้กระสุนไม่ได้ breaker rifle ต้องใช้กระสุน rifle ball โหลดเข้าไป ส่วน blunderbuss 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 14กว่านัด เอ้ยไม่ยังไม่หมด เดี๋ยว อุ้ยเฮีย โอเคเมื่อกี้ปืนมันลั่นหน่อย เอาใหม่ เฮ้ย เรียบร้อยมา อย่างสุดท้ายเอานี่แทง เรียบร้อย เตรียมพร้อมเราพร้อมยิงอย่างแรกเลย musket แรงใช้ได้ต่อไป breaker rifle เอาเชี่ย ทำไมมันไม่ติดวะ เออช่างมันเถอะต่อไปบัตบัส โอเคเรียบร้อยแทงเรียบร้อย มาบัตบัสต่อไปถ้าคุณเห็นพระจันทร์ไม่ต้องสนใจมันบัตบัส กระจายดีต่อไป piston โอ้ดีต่อไป double barrel หมด ส่วนบางปืนก็ อันนี้ปืนแนะนำจะนำเสนอ หนักไม่ได้ ปืนนี้พิเศษหน่อย สามนัด ปืนนี้พิเศษ มันใช้ลูกกระสุนปืนใหญ่ อ๋อแล้วก็มันใช้ไม้แบบนั้นไม่ได้ต้องใช้ไม้สวับไม้สลับปืนใหญ่ ถือ 1 2 3โอเคพร้อม ยิง เอ้ย ระเบิดใช้ได้แต่ กูเสกปืนใหญ่แป๊บนึง นี่แหละครับท่านผู้ชมมันเป็นปืนที่พ่อคุณแม่อันตราย ไม่เชื่อใช่ไหมได้มาเดี๋ยวถ้าคุณไม่เชื่อผมจะจำลองสถานการณ์ให้ดู ดูนะ เต็มปึ๊บ ดูไว้นะไอ้พวกซอมบี้ตรงนั้นอะ โอ้ยเอ้ยมันมาแล้ว เออมันมากันแล้ว ยิง โอ้เฮียปืนใหญ่กูตายแล้วแป๊บนึง มาเอาชีวิตรอด ใส่ เสียบ เชี่ยกินหมด ใส่ ยัด แทง ก็ยิง โอ้ยซอมบี้เด็กมาเต็มเลย มาผมจะเอาชีวิตรอด บันดบัต ไม่ใช่บันดบัตนี่มัน เชี่ย ช่างแม่ง ใส่แล้วปึ๊บ นัดเดียวแรมรอด ไหนวะ อ๋อคุณเห็นมันไหม เอาเหี้ย เฮ้ยเชี่ยอย่ามาใกล้กู ตาย โอ้เชี่ย เรียบร้อย ผมไม่มีอะไรกินแล้วขอกินนี่ก่อนยังรีวิวของไม่จบเลยบางปืนเดี๋ยวค่อยรีวิว อ้าวกูจำได้กูเสกซอมบี้เยอะกว่านี้นี่ โอ้หลุมพังหมดเลย ไม่ผิดอันต้อง musket นี่ มาผมจะโชว์ชีวิตรอดดู บัตบาเรล มันบัต ใช่ลืมบอกมีชุดของไอ้พวกนี้ด้วย โอเคมันหมดละมารีวิวชุด ต่อไปชุดฝรั่งเศสนี่เป็นชุดแรก ชุดมันก็ เนียบๆใช้ได้ ครับ ต่อไป ชุด อังกฤษส่วนรองเท้ามันใช้รองเท้าเหมือนกันหมดเลย นี่บริตานี ไม่เห็นต่างกันเลย จัด นี่รองเท้า โอเคมาผมจะทำการ challenge ซอมบี้100ตัว ผมจะเอาชีวิตรอดโดยการใช้แค่ปืนจาก Gut and Blackpowder เดี๋ยวอย่างแรกกูเตรียมปืนก่อน โอ้เหมือนลูกกระสุนไม่พอ ขออนุญาตเตรียมกระสุนแบบ2เซต ดินปืน2เซต มันวัดพิเศษน่ะมันต้องใช้ แทง3ครั้งมันไม่ได้ ดูไว้นะครับฝูงซอมบี้ผมจะเอาชีวิตรอดแล้ว3 2 1
Britannia, they expected great news from our fleet,
กูเหมือนกูเล่นเอาจน แทงแม่ง
commanded by Lord Nelson, the French for to meet.
โอ้ย
We fought on the deep, we cannoned on the main.
เหี้ยแทง
In the Battle of Trafalgar,
แทง แทง
where Nelson was slain.
โอ้ย เอ้ย
He was brave commander as sailed the ocean wide.
เอ้ยบันดบัส เออไม่
He made the French to tremble with his terrible broadsides.
ช่างแม่งอะไรก็ตาม
100 fights he'd been in, and never once was beat. Though he'd one arm and one eye, no power could him defeat. This bold and daunting hero on the quarterdeck he stood.
บันเดอร์บัส เฮีย
You would admire his actions with the deck awash with blood.
เฮ้ย มันเริ่มโดนไฟเผาแล้ว
Then aloft high in the rigging, a Frenchman fired a
บันเดอร์บัส จะไม่ตายเฮีย
call. And that was the cause of our great John Nelson's fall.
โอ้ยแสงแดดช่วย ชีวิต ซาโยนาระ
He says unto his captain, does the battle go? I hear our big guns rattle.
อ้าวเฮียไม่ทัน รอชีวิตรอดได้แล้ว ซึ่งบางปืนไม่ขอรีวิวแล้วกันเพราะอันนี้มันซับซ้อน ชิงงาน ไปคลิปนี้จบการรีวิวมอดแค่นี้ส่วนปืนใหญ่ ช่างแม่ง ไปละบิด